สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆสำหรับใช้ในการเรียนการสอนกันค่ะ แอปพลิเคชันนี้นะคะชื่อว่า OneNote ค่ะ เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะที่อยู่ในชุดของ Microsoft Office 365 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะแอปพลิเคชันนี้ค่ะสามารถใช้งานได้ทั้งบนระบบคอมพิวเตอร์นะคะ บนสมาร์ทโฟน และบนแท็บเล็ตด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ลงไปใช้งานกันได้ ตอนนี้นะคะเราจะมาสาธิตการเข้าใช้งานในโหมดของคอมพิวเตอร์กันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะก็สามารถเข้าไปใช้งานได้ที่เว็บไซต์ office.com นะคะ จากนั้นคลิกปุ่มลงชื่อเข้าใช้ กรอกชื่อผู้ใช้งานนะคะของ O365 ของมหาวิทยาลัยนะคะ กรอกรหัสผ่านค่ะ และคลิกปุ่มลงชื่อเข้าใช้นะคะ ในหน้าต่างนี้นะคะ ระบบนะคะจะถามว่านะคะจะให้ลงชื่อเข้าใช้ค้างไว้หรือไม่นะคะ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลของเราเองนะคะ และใช้อยู่คนเดียวเราก็สามารถคลิกปุ่มใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะนะคะ ก็คลิกคำว่าไม่นะคะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะนำพาเรานะคะมาสู่ในส่วนของหน้าต่างของ Office 365 บนเว็บไซต์กันนะคะ ให้ดูที่เมนูด้านซ้ายค่ะ จะพบว่ามีแอปพลิเคชันชื่อว่า OneNote นะคะ เป็นสมุดสีม่วงแล้วก็มีตัว N นะคะ ลองคลิกเข้าไป1ครั้งค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยใช้งานสมุดบันทึกนี้นะคะแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีชื่อสมุดนะคะต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในส่วนของสมุดบันทึกของ OneNote นะคะ ก็เปรียบเสมือนการที่เรานะคะมีสมุดนาจดนะคะ1เล่ม1รายวิชาเป็นต้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีมากกว่า1เล่มก็ได้ ซึ่งข้อดีของ OneNote นี้นะคะ ก็สามารถที่จะสร้างสมุดโน้ตนะคะ เยอะแยะมากมายตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ และในสมุด1เล่มนั้นเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งส่วนนะคะ หรือว่าเพิ่มหน้านะคะของสมุดได้อีกด้วยนะคะ ในที่นี้นะคะก็จะสาธิตนะคะในส่วนของการสร้างสมุดบันทึกใหม่นะคะ ให้ไปที่ปุ่มนะคะ สมุดบันทึกใหม่ จากนั้นนะคะก็ทำการตั้งชื่อนะคะ สมุดอย่างเช่นนะคะ เป็นสมุดจดนะคะ รายวิชานะคะ ระบบ ฐานข้อมูล จากนั้นคลิกปุ่มสร้างค่ะ เมื่อเราสร้างสมุดจดนะคะ ลงในตัวของ OneNote แล้วนะคะ ในกรณีที่เรามีการดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชัน OneNote และลงชื่อเข้าใช้ด้วย Account เดียวกันนะคะ บนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ สมุดจดนี้ก็จะ sync ไปที่อุปกรณ์นั้นๆด้วย นั่นแปลว่านะคะ ไม่ว่าเราจะจดบันทึกผ่านแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ ก็จะมาอัปเดตใน ตัวของ OneNote ด้วยนะคะ ทุกอุปกรณ์ก็จะเห็นข้อมูลเดียวกันนะคะโอเคค่ะ คราวนี้นะคะเราเข้ามาที่สมุดจดที่เราได้สร้างขึ้นมาแล้วนะคะ ในสมุดจดนี้นะคะก็จะมีนะคะในส่วนของการที่เรานะคะสามารถที่จะทำการสร้างนะคะในส่วนของส่วนนะคะหรือการแบ่งส่วนนะคะของสมุดบันทึกของเราได้อย่างเช่นนะคะ บันทึกย่อนะคะบันทึกย่อนะคะของสัปดาห์นะคะในแต่ละสัปดาห์เราอาจจะมีการจดบันทึกย่อตามที่ท่านอาจารย์ผู้สอนเนี่ยได้นะคะสอนเราเราก็บันทึกไว้ให้เป็นหมวดหมู่นะคะอยู่ในสมุดบันทึกย่อนะคะ และจากนั้นนะคะในส่วนของบันทึกย่อแล้วเนี่ยนะคะตรงนี้นะคะก็คือส่วนเนาะเราสามารถที่จะเพิ่มส่วนต่างๆนะคะลงไปในสมุดเล่มเดียวกันนะคะและใน1ส่วนนี้เองค่ะก็ยังสามารถที่จะเพิ่มหน้ากระดาษเข้าไปได้อีกนะคะอย่างเช่นนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเพิ่มนะคะส่วนเข้าไปอีก1ส่วนนะคะในส่วนนี้ค่ะก็นะคะอย่างเช่นการบ้านนะคะเราก็ตอบตกลงไว้ก่อนนะคะก็จะมีการแบ่งส่วนซึ่งแต่ละส่วนนะคะก็จะมีหน้ากระดาษนะคะที่เราสามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะคะอย่างเช่นเราบอกว่าเราบันทึกสัปดาห์ที่1นะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อนะคะของหน้ากระดาษนั้นๆไว้แบบนี้นะคะและในขณะเดียวกันค่ะถ้าในกรณีนะคะที่เรานะคะใช้บนแท็บเล็ตนะคะก็จะมีเมนูนะคะที่เขียนว่าวาดนะคะตรงนี้ก็จะสะดวกสบายมากเลยเราสามารถที่จะนะคะ เขียนบันทึกย่อของเรานะคะด้วยลายมือได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับการใช้งาน OneNote นะคะบนอุปกรณ์อื่นๆนะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะเป็นแอปพลิเคชันลงมาได้เลยนะคะจาก App Store หรือว่า Play Store ก็ได้นะคะก็สามารถที่จะ search นะคะแอปพลิเคชันนะคะ OneNote นะคะลงมาติดตั้งนะคะแล้วก็ใช้ Account นะคะของ O365 ของมหาวิทยาลัยนะคะติดตั้งลงใน อุปกรณ์ของเราได้เลยนะคะเมื่อเราติดตั้งแล้วนะคะก็สามารถที่จะเปิด Open ขึ้นมาได้เลยค่ะสำหรับตัวสมุดจดนะคะของ OneNote นะคะถ้าเรามีการสร้างนะคะตัวสมุดนะคะก็จะมีรายชื่อสมุดต่างๆนะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะคราวนี้นะคะเราก็จะไปที่สมุดจดที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะพบว่าในส่วนของสมุดจดของเราค่ะก็จะมีนะคะการแบ่งส่วนปรากฏขึ้นมานะคะเหมือนที่เราทำบนคอมพิวเตอร์เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะและในแต่ละส่วนค่ะก็สามารถที่จะทำการนะคะจดบันทึกได้เลยค่ะถ้าในกรณีที่เราใช้แท็บเล็ตนะคะที่มีปากกานะคะก็สามารถที่จะบันทึกนะคะการ เรียนนะคะ ของนะคะสัปดาห์นะคะได้เลยลงไปในตัวสมุดจดของเราแบบนี้นะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ นอกจากการจดบันทึกแล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะแทรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะคะ หรือว่านะคะไฟล์ที่อาจารย์ได้ทำการนะคะมอบให้เรามานะคะ ก็สามารถที่จะทำการแทรกลงไปนะคะ ในตัวของหน้ากระดาษหน้านี้ได้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถที่จะทำการเพิ่มหน้ากระดาษนะคะ โดยการกดไปที่เพจนะคะ แล้วก็นะคะสามารถที่จะพิมพ์นะคะ ในส่วนของชื่อกระดาษแผ่นนั้นได้เลยนะคะ นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในหน้าที่ 2 นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำการเพิ่มนะคะ หรือว่าเขียนนะคะ เนื้อหาต่างๆลงไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่อยากแนะนำให้น้องๆนักศึกษาได้ใช้งานกันค่ะ